สวัสดีครับผมป๊าบเองครับ วันนี้นะครับผมมาอัปเดตเตาน้ำมันเก่า ที่ได้ทำการขยายขนาดของขาตั้งเตา ให้เป็นขนาด สี่สิบ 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 ก็คือขนาดเท่ากับเตาฟู่โดยทั่วไปครับ ระบบนะครับเป็นระบบเดิมนะครับเป็นพัดลม ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ กินไฟชั่วโมงละไม่ถึงบาท วางได้ทั้ง หม้อเล็กนะครับ ก็จะมีขาตั้งเตาแบบนี้ให้ไปนะครับ สามารถวางได้ แล้วก็วางกระทะนะครับแบบนี้ แล้วก็ถ้าเป็นหม้อใหญ่นะครับ ก็ วางไว้บนโครงเหล็กตัวนี้ได้เลยนะครับ วางไว้บนโครงเหล็กได้เลย ส่วน ในตัวเตานะครับ ก็จะเป็นท่ออากาศที่สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้นะครับท่ออากาศสามารถทำความสะอาดได้ รอบๆก็จะประมาณนี้นะครับ เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการเอาไปใช้งาน ประเภท นึ่งทอดต้ม หรือว่าอุ่นกับข้าวระยะเวลานานๆนะครับ แล้วก็ไฟแรงไฟเบาได้นะครับ ตามตามพัดลมที่เราปรับเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการไฟแรงนะครับ ตอนนี้ผม ต้มแบบ test เตาอยู่นะ test ตัวเตาอยู่ระยะประมาณตอนนี้ต้มมาประมาณสองชั่วโมงแล้วนะครับสองชั่วโมงแล้ว ถ้าเราต้องการเพิ่มความเร็วหรือว่าความแรงของไฟนะครับ เพียงแค่เราเติมน้ำมันนะครับ ลงไปในตัวเตา หรือว่าในห้องเผาไหม้ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะค่อยๆเปิดพัดลมนะครับ เพิ่ม เพิ่มแรงลมเข้าไปในห้องเผาไหม้นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ อันนี้ผมทดสอบนะครับ ทดสอบมาประมาณสองชั่วโมง แล้วก็เติมน้ำนะครับ ประมาณไป ไปสองถังแล้วนะครับ เติมสองถังแล้วก็ยัง อุณหภูมิก็ ร้อนพอได้เลยนะครับ ร้อนพอได้ ขนาดของเปลวไฟหรือว่าสีของเปลวไฟนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูใกล้ๆนะครับ เป็นประมาณนี้ครับ เติมน้ำมันลงไปอีกนะเติมน้ำมัน ตอนนี้นะครับ เราเติมน้ำมันลงไปนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับสังเกตดู น้ำมันเริ่มลงไปแล้วนะครับ อาจจะมองไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวลองปิดไฟให้ดูนะ ถือว่าไฟค่อนข้างแรงนะครับ